สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นการซ้อมแผนเผชิญเหตุของการเปิดเรียนแบบออนไซต์ในกรณีพบนักเรียนติดเชื้อCOVID-19 ของโรงเรียนวัดไพรสณฑ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 จุดที่ 1 คือจุดรับส่งนักเรียนและคัดกรองนักเรียน เมื่อผู้ปกครองมาส่งนักเรียน นักเรียนก็จะเดินไปยังจุดคัดกรอง ซึ่งจะมีครูเวรประจำวันทำหน้าที่รับนักเรียนและคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าห้อง นักเรียนก็จะเดินไปสแกนอุณหภูมิและกดเจลแอลกอฮอล์เพื่อล้างมือ จากนั้นครูเวรประจำวันก็จะทำการกรอกข้อมูลลงในแบบบันทึกการคัดกรองสุขภาพนักเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคCOVID-19 โดยมีข้อมูลดังต่อไปนี้ 1. อุณหภูมิของร่างกาย 2. อาการไข้ 3. อาการไอ 4. อาการมีน้ำมูก 5. อาการเจ็บคอ 6. อาการเหนื่อยหอบหรือหายใจลำบาก 7. อาการจมูกไม่ได้กลิ่น 8. อาการลิ้นไม่รู้รส 9. นักเรียนมาจากพื้นที่เสี่ยง และ 10. สมาชิกในครอบครัวถูกกักตัวหรือป่วยโควิด ซึ่งหากนักเรียนมีอาการดังกล่าว ก็จะให้ผู้ปกครองรับนักเรียนกลับบ้านในทันทีค่ะ จุดที่ 2 จุดนั่งพัก เมื่อวัดอุณหภูมิของร่างกายนักเรียนแล้วนะคะ หากพบอุณหภูมิของร่างกายเกิน 37.5 องศา ครูก็จะให้นักเรียนเข้าไปนั่งพักในโรงอาหารก่อน ซึ่งถือเป็นจุดที่ 2 และในระหว่างนี้ ครูจะให้นักเรียนนั่งรอประมาณ 5-10 นาที หลังจากนั้นก็จะนำนักเรียนไปสแกนอุณหภูมิอีกครั้งค่ะ สมมติว่าเวลาผ่านไป 5-10 นาทีแล้ว ก็จะให้นักเรียนขึ้นไปสแกนอุณหภูมิอีกรอบ ซึ่งหากอุณหภูมิของนักเรียนต่ำกว่า 37.5 องศา ก็จะให้นักเรียนเข้าห้องเรียนได้เลยค่ะ แต่หากอุณหภูมิยังเกิน 37.5 องศา ครูก็จะนำนักเรียนไปยังจุดที่ 3 นะคะ ก็คือห้องคัดแยกผู้ป่วย เพื่อไปตรวจผล ATK ค่ะ จุดที่ 3 ห้องคัดแยกผู้ป่วย เมื่อนักเรียนมาถึงห้องคัดแยกผู้ป่วย ก็จะมีครูที่ทำหน้าที่ตรวจ ATK ซึ่งก็จะมีแบบบันทึกการตรวจ ATK วันเวลาที่ตรวจ ผลการตรวจ และนอกจากนี้ ก็จะมีจุดทิ้งขยะที่มีทั้งถังขยะติดเชื้อ และขยะทั่วไป และก็ยังมีเจลแอลกอฮอล์และน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อทำความสะอาดต่อไป และในขั้นตอนนี้ ครูก็จะทำหน้าที่ตรวจผล ATK ให้กับนักเรียน เราจะรอผลตรวจประมาณ 15 นาทีค่ะ สมมติว่าตอนนี้เวลาผ่านไป 15 นาทีแล้ว และผลตรวจออกมาว่า ผลเป็นบวก ครูก็จะโทรแจ้งผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อรับทราบข้อมูลเบื้องต้น และจะโทรประสานไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาตาล่วง เพื่อมาทำการสอบสวนโรค และจะโทรแจ้งไปยังผู้ปกครอง เพื่อประสานในเรื่องของการรักษาตัวต่อไป และสุดท้ายก็จะโทรไปยังเทศบาลตำบลนาตาล่วง เพื่อนำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปค่ะ ในกรณีที่พบว่านักเรียนเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในโรงเรียน ครูก็จะนำนักเรียนไปตรวจ ATK และประสานไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ประสานไปยังผู้ปกครอง และประสานไปยังเทศบาลตำบลนาตาล่วง เพื่อรับส่งนักเรียนไปยังสถานรักษาพยาบาล ในกรณีนี้ทางโรงเรียนก็จะปิดเรียนเป็นเวลา 3 วัน และจะมีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดภายในห้องเรียน และจุดสัมผัสร่วมบริเวณต่างๆ ซึ่งหากนักเรียนคนใดเป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง ก็จะให้กักตัวต่อที่บ้าน แต่หากเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำ ก็จะให้มาเรียนตามปกติ หลังจากที่ปิดเรียนครบ 3 วันแล้ว
โรงเรียนวัดไพรสณฑ์ก็ต้องขอความร่วมมือจากนักเรียนและผู้ปกครองในการช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรคCOVID-19 และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด เพื่อนักเรียนและคุณครูจะได้เปิดเรียนอย่างปลอดภัยค่ะ